โอ้ยเยอะจนตาลายไปหมดเลย ลูกเป็ดไข่เพศเมีย สายพันธุ์กากีแคมเบล นี่คือ signature ของที่นี่เลยนะครับ เตรียมไว้ให้ท่านตลอดนะครับ ตัว สามสิบห้า รวมส่งนะครับ ผมเอากล่องวางเรียงกันเพื่อท่านให้ท่านมองเห็นได้ง่ายๆนะครับ มันไม่ใช่ภาพซ้อนหรือภาพตัดต่อแต่อย่างใด <laughs> ส่งได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศ เพศเมียเท่านั้นนะครับ รุ่นนี้นะครับไปเลี้ยงกินอาหารลูกไก่นะครับ ดูโปรตีน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จะเลี้ยงรอดง่าย ยังไม่ต้องให้เล่นน้ำนะครับ ให้เล่นน้ำได้หลังจากอายุหนึ่งเดือนไปแล้ว เทคนิคการเลี้ยงก็คือไม่ให้ขนเปียก คือธรรมดาเป็ดจะเล่นน้ำเพราะฉะนั้นเราให้กินน้ำจากกระปุกน้ำทรงดอกบัวตูมอย่างเดียว พื้นโรงเรือนต้องแห้งอยู่เสมอนะครับ ท่านอาจจะใช้แกลบโรย อาจจะเลี้ยงบนนั่งร้านบนตะแกรงม้วนพลาสติกยกพื้นยกสูงนะครับ ตัวเขาก็จะไม่เปียกนะครับ คอยระวังไม่ให้เขานอนทับกันนะครับ เป็นกองนะครับ แค่นี้ท่านก็เลี้ยงรอดแล้วครับ